ตายมันอยากไปใส่ยามัดที่แน่มัดเลย อะไรจะสู้เอาปั๊มเอาที่หลัง
โอ้รอข้างนอกวะ บ่ทั้งหนอง
เพื่อมันก็บ้าเหลี่ยมเท่านั้น
เอาทั้งออกนอก รอบนึงพอดี มึงจับอีกรอบนึง นี่เอาทั้งหลังออกเอาหลังเขาได้
เอ๊ะมันเนี่ยแต่มันก็เทินสู้กลางไปสอง
บางเออแม่ค้างคูแม่
แต่มันอยู่
ขี่กันหนีบ่นี่เลย
ขึ้นมาแล้ว ตัวกลางเป็นเรื่องแบบมากเลย
เฮ็ดแบบ ช่วงไหน
ที่อยู่ธุรกิจ
อืม เขาใส่ขา
ต้องเล่า
นี่เป็นต้องรอเป็น
เอาไปขีดว่าเนาะ
เป็นนอกข้อมือเขาบอกคุณ ซื้อแค่นี้
ต้องเล่าพ่อว่าต้องไปต้องมากมาก
ตั้งเขาไว้
เดี๋ยวเราพูดผมก็เบิ่งอยู่นะ
ต้องว่าซุกไปได้ซุกออกไปนอกมันซุกไปได้มันมีทาง
เบิ่งศึกษา ของเจ้าของอะไรอย่างยังกับเมียอยู่
ตั้งแต่ไม่หมู่บ้าน บ่ได้เลย
ว้าวนั่นน่ะแม่โฆษณาพ่อ
เออเออเออ
ขณะนี้กำลังตั้งเสา
อ่ะเขาจะเออ
เจ้าบ่เว้าเขาที่
อ่ะเออ
ปล่อยทานอยู่เด้อ เหมือนรับโฆษณาเขา
มัน มันบ่ผ่านย้อนมันบ่เว้าแหละถ้ามันเว้าน้ำมันผ่านเติม บอกเขาว่าผมผมบ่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 ได้บอกเขาเลย
ยังบอก
เอาลงที่เนาะเอา เอาลงเลยไอ้แดงเลย
เว้าแม่โซ่เขาตกน่ะ
เออ
โอ้ยเขาตกไปไหนบ่เว้าเนี่ย
เดี๋ยวว่าแบบไหนนะ
เขาก็เว้านี่แม่
ข่อยเด้อ
บ้านเมื่อว่ายกตลาด
ลูกสาวจ้า
อืม
ไป
หลายคนนี้ตั้งศาลาเนาะ
ผมเขาได้ได้ข้างนี้
เย็นวัดพระลงเนาะ
บ่ได้บ่
เดี๋ยวพี่น้องได้มาซอยกัน
อันนี้
มันต้องมาป้าเมียงัว ป้าเมียงัวแล้วเราก็แหละ
ตามเตียงมาเลย
เออไม่ไม่ไม่ยัง
บ่จักแหละบ่จัก
ไม่ยังไม่ยัง
บ่ใช่เสีย
จักแหละบอกตุ้มตุ้มตุ้มเฮียงอยู่เขาก็บ่จักคือกัน
ปีนได้ ปีนมันได้
บ่เขาว่าเขาเอา
เขาใส่ในหัวพระหรือยังนี่บ่จักน้ำ
โอ้เขาเด้งลงไปใส่ลุมเนี่ยก็เขาจะถามมึงยา
ถึงเชือกถึงเชือกเขาโยนดิ่งเลยนะ
ยังดี
ตั้งนี่เลย
เลย
ระดับเดี๋ยวไหม
กันเนี้ยมึงอีกทีนึงอยู่ไปแล้วจับจับมึงอีกทีนึงมันตอนมันหนีกันเข้า
บัดบัดเขาสิเทไปไปกลางเนาะ
โอ้เห็น
ประเทศปูนไปกลาง
โอ้เห็นผู้เฒ่า
ตัวนี้มันได้
โอ้มีแต่ผู้เฒ่าโอ้ยเอาเร่งเขากัน ป้องกันต้ย ป้องกันสง่าอีกว่านมันเอาการเอางานได้หมดเลย
เออ
บ่เจ้าถิ่มลงมาแห้งมันสิลงได้เอาตอกปอกเขาให้
ไปย่างอ้อมๆดีกว่า ย่างอ้อมไปหมดเอาวิวมันหลายวันเลย
จะได้หลายคันนี่
อย่าอย่าอุ้ม อุ้มของขาอุ้ม
ต่อกัน
เอาออกมาให้
เดียวต่อเขานะพอจียกพอจีดานี่ไปไหนแล้วเจ้าต่อนะ สองอันเข้ากันได้
เขาเขาเขา ว่าบุคาม
บางบางนี่หนาหลายเมา
ดวงชัย เพลงยกกับ โลกสบายครับ ไอ้ ยก
เขาก็ได้สามเดือน
เพลง
เดือนหนึ่ง
ชนะลอยรอดมึงบอกมึงบ่ได้มึงบอกไม่ได้
ข่อยเว้าได้ไปอีกเลยข่อยบ่ได้บ่บ่เว้าได้
เออเออบุบิง
เอาเป้งได้สิบ่เป้ง
อย่าอย่าอย่าเขาบอกเขาบอก อย่าอย่าเขาบอกนะโอ้ย
ยังถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ถ่าย
ถ่ายยาวหลาย
เอาเอาเอาโอเคโอเค
โอ้สามสิบสามนาทีก็พอเลยจะเอาสองนาทีก็ได้อยู่ยาวๆแล้วครับ